โลกนี้พระเจ้าประทาน เป็นบ้านอาศัยชั่วคราว เมื่อถึงเวลาเราต้องจากไปใครใครไม่พ้นความตาย โลกนี้พระเจ้าประทาน เป็นบ้านอาศัยชั่วคราว เมื่อถึงเวลาเราต้องจากไปใครใครไม่พ้นความตาย โลกนี้เราอยู่ไม่นาน สวรรค์คือบ้านของเรา และที่นั้นเราไม่ต้องพรากจากกัน เราอยู่สวรรค์นิรันดร์ โลกนี้เป็นที่สวยงาม
เนื่องจากได้รับการมหัศจรรย์หายเจ็บปวดที่ขาจากอาการ หลอดเลือดดำอุดตันจนกลับมาเดินได้อย่างสะดวกอีกครั้ง พี่ต๋อยได้ร่วมนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักร RGLM หลายครั้งด้วยกัน และได้มีความรักความผูกพันกับพี่น้องคริสตจักรเป็นอย่างดี หลังจากที่พี่ต๋อยได้ป่วยด้วยโรคมะเร็งลำไส้จึงไม่ค่อยได้ไปที่คริสตจักร แต่ก็ยังคงติดต่อและพูดคุยกับพี่น้องทางคริสตจักรอยู่ตลอดมา พี่ต๋อยได้จากพวกเราไปอย่างสงบณโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมสิริอายุได้ หกสิบสี่ ปี
ของเรา วันนี้เชิญท่านทั้งหลาย กลับใจเชื่อพระเย ซู พระองค์ทรงยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อล้างบาปเวรของเรา โลกนี้ล้วนอนิจจัง ไม่ยังไม่ยืนเสมอ หลายคนละเมอว่าของจีรังแต่ท่านจะหวังอะไร
นี่คือความจริงที่พระเจ้าต้องการให้ลูกๆของพระเจ้าได้รับรู้ว่าในสวรรค์นั้นคำว่านิรันดร์กาลมีอยู่สองที่ ในสวรรค์นิรันดร์กาลในสวรรค์นั้นงดงามสวยงามทุกอย่าง มีแต่สิ่งที่สวยงาม มีแต่ความชื่นชมยินดีไม่มีความเจ็บปวดแต่นิรันดร์กาลอีกฝั่งหนึ่งก็คือนางบึงไฟนรก เราไม่สามารถที่จะทำดีไปสวรรค์ได้ ในขณะที่เรานั้นคิดทำในสิ่งที่ไม่ดี เราก็ทำสิ่งดีไปพร้อมกันก็มี ดังนั้นเราเกิดมาในโลกนี้เราไม่สามารถเข้าสวรรค์ด้วยการทำดีแต่พระเยซูคริสต์นั้นมาตายบนไม้กางเขนไถ่ความบาปของเรา ไม่มีศาสดาไม่มีศาสนาใดนะคะแต่มีองค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์บอกว่ายอมตายเพื่อคนบาป ดังนั้นแล้วการเข้าสวรรค์ก็คือการที่ ยอมรับว่าเราเป็นคนบาปและเชื่อพระเยซูตายบนไม้กางเขนและไถ่บาปของเรา ท่านอยู่ที่สวรรค์ คอยท่านอยู่ที่สวรรค์ ถ้าอยากเจอแม่ จะต้องรักพระเยซูเท่านั้นเองแล้วก็เจอแม่นะคะ เราทุกคนอยู่ที่นี่เราก็เรียกว่าหลับไป หลับไปก่อนแล้วรู้ไหมว่าร่างกายของป้าต๋อยไม่เหมือนเดิมร่างกายของป้าต๋อยนั้นจะสาวเหมือนอายุไม่เกินสามสิบ
เราอยู่ไม่ได้ สวรรค์คือบ้านของเรา และที่นั้นเราไม่ต้องพรากจากกัน เราอยู่สวัสดีรันดร์
พรอย่างสันติสุขในครอบครัว ความรักของพระเจ้าเทลงมาการปกป้องของพระเจ้าเทลงมาเหนือครอบครัวเหนือลูกหลานของคุณป้าในนามพระเยซู ในนามพระเยซูอวยพรปกป้องในอารมณ์และความรู้สึกต่างๆที่โรคซึมเศร้าไม่สามารถแตะต้องได้ ความรู้สึกลบต่างๆถูกล้างออกไปด้วยพระโลหิตพระเยซูรับรู้ถึงการมีคุณค่ารับรู้ว่าเขาเกิดมามีแผนงาน การเกิดมาของเขา มีเป้าหมาย ในนามพระเยซูรับการปกป้องรับการปกป้องรับการปกป้องจากพระเยซู โรคร้าย
ถ้าเราไว้ใจในองค์พระเยซู จิตใจเราสู้
ที่พระองค์บอกว่าผู้ที่รักพระองค์นั้นพระองค์ก็สัญญาว่ามีบ้านตามถ้อยคำที่พระองค์ได้บอกว่าในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หนึ่งถึงสามอย่าให้ใจของท่านทุกข์เลย ท่านเชื่อในพระเจ้าจงเชื่อในเราด้วยบ้านของพระบิดาของเรามีห้องมากมายถ้าไม่เช่นนั้น เราคงไม่บอกท่าน แล้วเรากำลังจะไปที่นั่นเพื่อเตรียมที่ไว้สำหรับท่าน และถ้าเราไปเตรียมไว้สำหรับท่านเราจะกลับมารับท่านไปอยู่กับเราเพื่อท่านจะได้อยู่กับเราที่นั่นด้วย ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ที่รักพระองค์และเชื่อพระองค์อย่างพี่ต่อยและลูกหลานของเขาทุกคน จะได้ไปเจอกับพี่ต่อยเมื่อเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าที่พี่ต่อยได้เชื่อและไว้วางใจ และได้สัมผัสถึงความรักของพระองค์ไปถึงทุกๆคน ที่เป็น ครอบครัวพี่ต่อยและพี่น้องทุกๆคนของพี่ต่อย ลูกอวยพรทุกคนจะไปเจอพี่ต่อยในสวรรค์และเป็นบ้านที่อบอุ่นอีกครั้งหนึ่ง
ในวันนี้นะฮะ เป็นการอะไร การ จากลานะเป็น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 ครั้งสุดท้ายนะฮะถึงเราจะไม่ได้เจอตัวจริงของคุณแม่ดวงใจแล้วนะแต่ จิตวิญญาณของ คุณแม่ดวงใจนะและความรักความอาลัยที่เรามีต่อ ให้คุณแม่นะครับก็คือ มันยังจะอยู่ในใจนะครับคนในครอบครัวนะครับของ คริสตจักร อาร์ จี และไปถึงทุกท่านที่มีความรักต่อแม่ดวงใจนะครับ ตอนนี้ก็คือ ผมก็ ก็รู้สึกว่าตื้นตันใจนะครับที่ มีเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆนะฮะที่คอย รักและดูแลคุณแม่ของผมอยู่ ซึ่งตัวผมเองก็คือ ได้รับข่าวสารจากคุณแม่ว่าวันนี้แกจะไปโบสถ์นะอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือใครจะตามไปยังไงก็มีเจี๊ยบเจี๊ยบก็คือครอบครัวของเจี๊ยบนะฮะของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ ก็คือ เป็นคนที่ พาคุณแม่ไปแกก็บอกว่าเป็น แกอยากไปถ้าแกไปไหวแกมีกำลังพอที่จะสามารถไปได้แกก็จะไปทุกวัน นะฮะ ทุกครั้ง ที่ แกไปเนี่ย จะมี ผลไม้ อ่ะแกบอกว่าแกถึงตัวแกจะไม่ได้ไปก็ตามจะมีผลไม้ซึ่งตัวบอกผมก็คือตรงๆเลยว่า อ่าตอนเนี้ย แม่อยากไปโบสถ์นะแต่ อาจจะไปไม่ไหวอาจจะฝากของหรือฝากอะไรไปได้นะครับทำพิธีหรือว่าทำอ่า พิธีที่โบสถ์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือทำให้สบายใจเราก็อ่าโอเคเราก็ร่วมด้วยแต่สำหรับตัวผมเองอาจจะไม่ ก็เรียกว่าอะไรก็คืออาจจะยังเข้าไม่ถึง อะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้อง ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมยังไงก็ครอบครัว อ่าของผมนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ทางครอบครัวที่ได้จัดงานนี้ เป็นหน้าที่ด้วยนะครับที่มีน้ำใจแล้วก็ห่วงคุณแม่แล้วก็รักแม่ผมมาตลอด ขอบคุณครับ
และในพระวจนะในสองโครินธ์พระเจ้าก็ยืนยันว่าข้าพเจ้าทราบแต่จะไปทั้งกายหรือไม่มีกายข้าพเจ้าไม่รู้พระเจ้าทรงทราบว่าคนนั้นถูกรับขึ้นไปยังเมืองบรมสุขเกษม อันนี้เป็นความเชื่อของชาวคริสต์นะคะว่าพี่ต๋อยนะคะได้เข้าไปอยู่ในเมืองสวรรค์เมืองบรมสุขเกษมเมืองแห่งความสุขค่ะ